วันนี้เป็นการเหมือนมาดูเรือนหออะไรด้วยหรือเปล่าวันนี้มาเดินแบบบ้าง
คือจริงๆแล้ว <coughs> ช่วงนี้เลยเนี่ยก็เริ่มจริงๆแล้วก็เริ่มดูอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่ที่จะใช้เป็นเรือนหอจริงๆก็มีอยู่แล้วล่ะ แต่ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะขยับขยายดีไหม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ แต่งงานจริงๆก็ตั้งใจจะขยายครอบครัวนั่นแหละแต่ก็อาจจะยังยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องเดี๋ยวนี้เวลานี้ก็ก็ลองดูอยู่นิดนึงเหมือนกันนะอาจจะอาจจะลองขยับขยายดูบ้าง
อืม อืมมองว่าย่านไหนบ้างคะพี่ชาย
คือตอนนี้ที่อยู่ตรงแถวรามอินทราอะไรตรงนั้นก็สะดวกครับแถวเลียบทางด่วนอะไรตรงนั้นก็รู้สึกว่าชีวิตจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นเยอะ จะทำงานหรือว่าจะไปใช้ชีวิตซื้อข้าวของทำนู่นนี่อะไรก็คือจะวนเวียนอยู่แถวนั้นก็น่าจะใกล้ๆบริเวณนั้น
อืม
วิกกี้มีส่วนช่วย
อยากได้บ้าน
ว่าจะแบบไหน
ก็จริงๆแล้วคุยกันนะคะว่าถ้าอีกหน่อยอยากจะมีน้องหรือถ้ามีน้องหลายคนก็ต้องขยับขยาย
อืม อืม
<laughs> อาจจะไม่มีที่เขาวิ่งเล่น <laughs> ก็อาจจะขยับขยายแต่จริงๆตอนนี้
เออ
วิ่ง
ก็
วิ่งชนกัน
วิ่งเดี๋ยววิ่งชนกัน
เออ
<laughs> จริงๆแล้วก็ตอนนี้อยู่แถวรามอินทราก่อน
แล้วตอนนี้แบบเป็นที่ที่วางแผนไว้หลังแต่งงานนี่ก็จะไปอยู่บ้านที่ไหนยังไง
อ่าตรงเนี้ยครับตรงรามอินทราเนี่ยครับ
อืมเป็นบ้านของพี่ชายเอง
ก็ ใช่ครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าแบบจะแต่งงานแล้วแบบมีการแบบลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหรือยังหรือยังไงหรือว่าจะจะใช้หลังแต่งงานเลยหรือยังไง
ถึงเวลานั้นก็ ตอนนั้นเลยดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ไม่ ไม่คลางแคลงใจอะไร ก็คือจริงๆแล้วมันมันเหมือนกับ เราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมามากพอสมควรถึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยแหละแต่ก็ก็คงให้มันเป็นไปตามขั้นตอน
อืมหลายคู่เขาอาจจะแบบเอ้ยลองใช้ชีวิตด้วยกันก่อนว่าเออจะคลิกกันไหมจะโอเคกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเคยคิดไหมว่าเอ้ย
เราควรจะไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเอออะไรประมาณนี้
ควรจะไหม
<laughs> ไม่จริงๆแล้วกี้ผู้ชายอยู่อยู่ด้วยกันเจอด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
ต้องปรึกษากันนะ
อืม
อะคือหมายถึงอยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อย
อืม
เพราะฉะนั้นกี้ว่าการที่พอหลังแต่งงานไปแล้วก็อะไรที่เป็นนิสัยส่วนตัวกี้คิดว่าเราน่าจะค่อนข้างรู้จักกัน
อืม
อยู่แล้ว
อืม
จริงๆแล้วใครก็ว่าการ อาจจะไม่ไม่ถึงขนาดว่าทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันคือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วในใน ถ้าพูดถึงประเพณีไทยมันก็อาจจะอาจจะข้ามขั้นตอนไปนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะว่ามันก็ไม่ไม่เสียหายที่จะ
อืม
ลองดูว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนคนหนึ่งได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปเรียนรู้ตอนหลังจากที่
แต่งงานไปแล้ว
แต่งงานไปแล้วเป็น ทางการไปแล้วเรียบร้อยเราเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นอยู่ด้วยกันไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่มุมมองของคนด้วยแต่ในในความรู้สึกของชายเองก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปค้านคนอื่นหรือว่าอะไรแต่ว่าชายว่าก็ไม่ได้ผิดนะที่จะจะคิดแบบนี้
ถามถึงเรื่องงานแต่งนะค่ะเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ เต็มร้อยเลยยังพี่
เอ่ ล่าสุดขอประกาศเลยครับว่าเราได้การ์ดแล้วเลย <laughs> เพราะว่า
ตื่นเต้นมาก
รอนานมากกว่าจะได้การ์ดเนี่ยคือจริงๆแล้วเหมือนเหมือนการ์ดมันเป็นตัว บอกว่ามันเป็นทางการยังไงไม่รู้เหมือนกันเพราะวันวันที่ได้การ์ดมา
วันที่ได้เริ่มรู้สึกแล้วเออเออจะแต่งกันจริงๆแล้วคือเหมือนเริ่มเข้าความจริงเข้าเรียลิตี้มากขึ้นแต่ยังไม่ได้เริ่มแจก <laughs>
เออ อื ม
คือเราคุยเราอะไรเราเตรียมการนู่นนี่อะไรกันมาเยอะพอสมควรแต่ว่า วันที่เราได้ได้เห็นไอ้ตัว การ์ดจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่านี่แหละของจริงแล้วล่ะเราเรากำลังจะแบบทำให้ทุกอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วพอพอถึงเวลาออกไปแจกให้ไปไปให้กับผู้ใหญ่กับคนที่ที่เรารู้จักทุกคนแล้วนั่นน่ะนั่นคือแบบ ทุกอย่างเป็นทางการแล้วนะ
อืม
แน่นอนแล้วว่าจะเป็นวันนี้วันนี้แน่นอน
อืมตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะการเตรียมงานทั้งทั้งที่ที่งานหมั้นงานแต่งที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืมยังไม่ร้อย <laughs> อาจจะหกสิบเจ็ดสิบค่ะก็จริงๆแล้วยังเหลือรายละเอียดแต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้คุยกับพี่ที่เป็น
อืม
wedding planner ก็พี่ชายได้คุยด้วยได้ประชุมกันหลายชั่วโมงก็คือจะ finalize พวก detail ว่าเราเอาอะไรกันแน่อยากจัดอะไรตรงไหนดอกไม้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็นทำให้พี่เขาช่วย
แล้วชุดที่ออกแบบเองนะคะ
ชุดที่ออกแบบมันยังไม่เสร็จเลยแต่จะได้ลองเร็วๆนี้ค่ะน่าจะอีกน่าจะอาทิตย์หน้าได้ลองแหละ
ยังไงพี่ชายก็จะไม่ได้เห็นก่อนวันแต่งแน่นอน
ไม่รู้เขาอาจจะแอบ
ไม่ใช่แอบไปด้วย
แอบไปดู
เออ
เดี๋ยวไม่หนุก
ฮะ
ให้เซอร์ไพรส์สิว่าเดี๋ยวไม่หนุก
จะเอาจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับ อาจารย์จะไม่รู้
เก็บไว้ที่ร้าน
อ๋อ
เก็บไว้ที่ช็อป
จริงๆ
ค่ะ
ใกล้ๆเข้ามาแล้วความตื่นเต้นนะคะมันจะเริ่มที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยตื่นเต้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งตื่นเต้นและยิ่งรู้สึกว่ามัน มันหลายอย่างมากเลยที่เราเราเหมือน เรื่อยๆมาตลอดแล้วตอนนี้คือมันใกล้จริงๆแล้วแล้วทุกอย่างมันต้องสรุปให้ได้แล้วก็ เรื่องของเรื่องคือกลัวว่า พอถึงวันงานจริงๆแล้วทุกคนจะไม่ มันมันไม่เรียบร้อยหรือว่าแขกที่มาแล้วมาแล้วแบบมันไม่ไม่ได้ลงตัวอย่างที่เราอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามเรื่องที่หมอดูออกมาทำนายทายทักนิดนึงที่ช่วงวันนั้นเหมือนพี่ชายโมโห
ฮะวันไหนใช่โมโห
วันที่บวงสรวงบอกว่าแบบไม่ทันจะแต่งก็แช่งกันแล้วอะไรประมาณเนี้
วันนี้มั้ง
ฮะ
ยค่ะ
เหมือนไม่ค่อยพอใจที่
เออ
ทักอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วก็ คงใช่ว่า คงไม่มีใครชอบนะถ้าคือเราเราอยากจะเริ่มต้นทุกอย่างให้มันดีแล้วก็มีคนมาทัก เหมือน ในทางที่มันไม่ได้เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออเนอะมันก็ บางคนเขาก็มี มุมมองความคิดที่มันคือถ้าอยากจะเตือนหรืออะไรมาบอกฝากใครมาบอกนี่ลองนู่นนี่อะไรก็คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้บอกกับตัวเราเองด้วยซ้ำเราประกาศให้ทั่วไปหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้โกรธหรืออะไรมันเสียความรู้สึกมากกว่าถ้าให้พูดตามตรงแล้วถ้าเจอหน้าชายก็จะยิ้มให้เขาเลย เราจะไปทำอะไรเขาล่ะ ไม่ได้ก็คือแบบชาย ชายไม่ จริงๆแล้วมันมันซีเรียสวันนั้นวันเดียวที่ชายได้ยินข่าวแล้วหลังจากนั้นก็ลืมไปละลืมไปจนกระทั่งมีคนมาถามอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะ
เหมือนวันนี้
มา เออ ก็ลืมไปเลย
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ไม่
ไป
ไม่ได้อะไรมาแต่ว่าก็มีนั่นเหมือนกันนะคุณแม่ก็แบบ คุณแม่ได้ได้ข่าวเหมือนกันก็อ่านข่าวอะไรมาคุณแม่ก็มาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวแม่เตรียมชุดชุดอะไรไว้แล้วเรียบร้อยนะแม่นัดกับ ท่านปลัดมาเลยไม่ได้แค่นายอำเภอนะมาทั้งท่านปลัดมาหรืออะไรเงี้ยเออแล้วแม่ก็ถามกันแล้วว่า เนี่ยเพื่อนพ่อเนี่ยนะเขาเคยตอนสมัยก็แต่งงานกันเนี่ยมีหมอดูทักเหมือนกันแล้วเขาก็จัดการเลยคือเซ็นเสร็จเซ็นแต่งงานปั๊บแล้วก็ยื่นอันต่อมาให้เซ็นหย่าต่อปั๊บแล้วก็เซ็นยื่นต่อไปแล้วก็เป็นแต่งงานกันอีกรอบก็ถือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือบางคนที่เขาเขาเชื่อหรือว่าไม่อยากจะประมาทหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็
แก้เคล็ด
เขาก็มีมีขั้นตอนการทำแบบนี้แต่คุณแม่ก็บอกไม่ต้องไปห่วงหรอกลูก ฤกษ์นี้ก็คือพระท่านให้มาเป็นโลกเป็นฤกษ์ที่ดีก็ไม่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันนะเพราะว่า มันก็เหมือนเป็นการเตือนสติเราไป ในอีกแบบหนึ่งว่าเราก็ไม่ควรประมาทเหมือนกันนะเวลาเรา เอ่อ คิดว่ามันทุกอย่างมันจะต้องดีทุกอย่างมันจะต้องราบรื่นอะไรไปแล้วเราก็จะลืมคิดไปเหมือนกันว่าเออถ้าเรา มองข้ามอะไรบางอย่างไปมันมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรได้เหมือนกันมันก็ทำให้เราใส่ใจกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้น
ส่วนตัวเชื่อไหมคะพี่
จริงๆกี้เป็นคนเชื่ออยู่แล้วค่ะเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าคือสมมติถ้าคือกี้เชื่อผู้หญิงทุกคนต้องเคยดูดวงอยู่แล้วแต่บางทีเวลาไปเราไปดูเนี่ยกี้จะพยายามไม่ไม่เหมือนใช้ชีวิตทุกวันจากดวงที่เราดูเพราะฉะนั้นเราคงใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ค่ะจริงๆเราต้องฟังหูไว้หูจริงๆแต่ก็ยอมรับแหละคือผู้หญิงทุกคนที่เชื่อต้องเคยไปดูดวง
เออ
อยากจะรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเรากลัวคิดมากไม่อย่าไปดูดีกว่า
อืมจะมีวิธีแก้เคล็ดอะไรก่อนไหมคะพี่ หรือว่าปล่อยไป
ใช่ว่า คงไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเป็นการแก้เคล็ดแต่ว่าคือก็ดีอย่างที่ว่าจริงๆเราก็เราก็ใส่ใจอะไรมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่า บางทีเราคบกันมาจะจะห้าปีแล้วเนี่ยเหมือนก็ลืมไปเหมือนกันนะว่าบางทีการเอาใจใส่ที่มันเราเราเคยทำบางทีเราก็ลืมที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับมันก็ช่วยให้เรา แบบเตือนสติเราอีกรอบหนึ่ง
จะชวนมาจากคนแก้เคล็ดไหมครับ เสริมดวงอะไร
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็ทำทำกันอยู่เหมือนกันครับก็พยายามทำอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในในช่วงช่วงนี้ด้วยนะที่เรารู้สึกว่า ชีวิต มัน อะไรนะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อต้องมีคนคุยด้วย
<laughs> อ๋อ คือ ช่วงนี้รู้สึกว่า ชีวิตเรามีมีความสุขเรามีโชคมีลาภมีอะไรตรงนี้เข้ามาแล้วยิ่งรู้สึกว่าเออเราเราน่าจะได้ เอ่อให้คืนกับสังคมกับอะไรได้บ้างคือพยายามทำที่เราเท่าที่เราจะทำได้อยู่แล้วครับ
ในวันแต่งจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับอย่างแต่งเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถ้าบอกไปแล้วเขาก็รู้สิครับพี่ครับ อาจจะเอ้ยเดี๋ยวเขาก็รู้อีกแล้ว
เออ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 อยากรู้อยากรู้
เดี๋ยวมาบอกตอนหลังจะทำไปแล้วได้ไหม <laughs> มันมีมีคิดคิดอยู่เหมือนกันครับ
แล้วเรื่องสินสอดสินสอดนะครับบอก
จริงๆแล้วไม่มีครับก็คืออ่าจริงๆแล้วหลายๆอย่างก็ตามประเพณีนะแต่ว่าบางทีเราก็เหมือน เป็น เป็นแบบยุคใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสใช่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คือทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรตรงนั้น
สบายสบายใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ